เมื่ออายสุขสันต์แต่เป็นวันของน้องตรุม นางระทมคืนคมอยู่ห่มบักทัน ได้แต่เสียงที่บ้านคงเอิ้นควันนางเหงาอยู่เหงาบักทัน มองอายแล้ววันสัญญา เมื่ออายกินดองน้องฝากซองไปช่วยงาน น้องบ่หา ไปงานไอดอกไอจ้า ก็เลยฝากซองคนข้างบ้านช่วยงานวิวาห์ อันไปยานน้ำตา น้ำตา น้อง หวย สุขีเด้ออายน้องขอ อวยพร เขียนเป็นอักษรอยู่ขอบซองให้เจ้าสาวด้วยให้สุขีมัน ยามในป้อนไข่หน่วย ให้ไอรำไอรวยกับเจ้าสาวคนว่าวไทย คือทอดขึ้นวัน อ่อนอ่อนรำพัน อยู่กับอา เป็นคืนเดือนงา
สวัสดีครับ มาดูชุด 4 คูณ 4 อีก 1 วันครับ วันนี้วันที่ 4 กันยายน อีกหนึ่งโปรโมชั่นวันนี้โปรดีทีเด็ดที่อุบลราชธานีทั้งระบบครบเซ็ตพร้อมใช้งานกับ 4 กันยายน 4 คูณ 4 79,900 บาทเตรียมลงใต้อีก 1 ชุดนะวันนี้ลูกค้าที่สั่งจองก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองสินค้าด้วยก็แล้วกันนะฮะมาดูชุดนี้ครับ MT 800 1,200 บาทคูณ 2 เลยครับนี่ครับนี่อีก 2 แท่น จะแค่แท่นล่างครับขับ sub bass แท่นบนขับเสียงกลางนะครับนี่รุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็มี Equalizer 31 band 2 ชั้นนะครับ Equalizer ตัวนี้ครับแล้วก็มี cross ไมค์ลอยจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้รุ่นเสาหน้าครับอีก 1 ชุดนะครับแล้วก็ปลั๊กไฟรุ่น PSC 810 USB อีก 1 ตัว และขนาด 12U 3 ฝานะครับนี่มีฝาหน้าฝาหลังแล้วก็ฝาบนนะครับนี่ 12U ลึก 24 นะครับนี่ผิว Kevlar มุมอลูมิเนียม มิกเซอร์ 16 Channel นะครับ 4 Parametric นะครับ คอมเพรสเซอร์ 8 Channel Low Cut 80 Hz ลบไปถึง 26 dB ไฟ phantom 48 โวลต์นะครับ นี่ 4 กรุ๊ป ปุ่ม On Off pan ซ้ายขวา 4 Aux นะครับ ตัวนี้ครบเซตเอฟเฟกแท้นะครับตัวนี้สลับชุดนี้นะฮะ ตู้ sub bass เป็นเทอร์โบ 18 นิ้ว BB 18 นิ้ว ไม้อัตราภูเขา 20 มิลเกรด A งานสีโจตัน ดอกเป็น 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้วนะครับนี่ สวยๆครับ BV Turbo ลูกค้าเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการหรือว่าชอบเป็นเทอร์โบแบบนั้น ก็สามารถเลือกสูตรได้ตามที่ต้องการนะมีเทอร์โบ 18 นิ้วหรือว่าชอบเป็น BV 18 นิ้วก็แล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับนะตู้เสียงกลางเป็น TD 1 12 นิ้วนะครับ 1290 400 วัตต์หรือว่าเป็นรุ่น V3 นะครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการนะครับนี่แต่เป็น TD 1 12 นิ้วหรือ V3 นะบางท่านมี V3 ก็สั่ง V3 บางท่านมี TD 1 ก็สั่ง TD 1 ไปครับ ดอกเป็นรุ่น 1290 400 วัตต์แหลม unit คอม 44 network ในตัวครบเซ็ตพร้อมใช้งานนะครับนี่ 12 นิ้ว1คูณ1นำไปอัด 20 มิลตรงหูจับ หูจับเหล็กทุกอย่างกันกลิ้ง สลักลูกปืนนะครับนี่ครบเซ็ตเพจหลบฝน ระบบสายเซตนี้ 15 เมตรทั้งหมด 4 เส้น แล้วก็สายลิงก์อีก 1 เมตรทั้งหมด 4 เส้นนะครับ ครบเซตสำหรับชุดนี้นะ4คูณ4 79,900 บาทนี่ครับนี่ดอก 18 Pro 2แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้วนะครับนี่ครบเซตพร้อมใช้งานครับนี่ลูกค้าชอบเป็น BV หรือว่าชอบเป็นเทอร์โบก็สามารถเลือกได้ตามที่ต้องการนะครับนี่ทวนอีกหนึ่งรอบนะครับนี่ไมค์ลอยที่เราใช้ครับนี่ไมค์ลอย 1 ชุด 2 ตัว มีกระเป๋าให้เรียบร้อยนะครับนี่ Power Amp MT 802 แท่นเลยนะครับ แท่นนี้ครับ 4 โอห์ม channel ละ 2 ใบ นี่ 1 2 3 4 เสียงกลางก็ 1 2 3 4 channel ละ 2 ใบครับไปลิงก์กันนะครับ Equalizer 31 band 2 ชั้น cross ไมค์ลอยจูนขึ้นได้ปรับความถี่ได้นะครับ เราปลั๊กไฟรุ่น PSC 810 USB ชาร์จแบตเตอรี่ได้ นี่นะครับนี่ครับ 2 แอมป์คูณ 2 ครับนี่นะครับนี่รุ่น 810 ตัวนี้โชว์โวนครับ แล้วก็ rack ผิว Kevlar ที่สวยครับ มุมอลูมิเนียมนี่ rack 3ฝาแบบนี้นะครับ มิกเซอร์ก็เป็นรุ่น 16 Channel แบบนี้ครับนี่ครับ4 parametric นะครับคอมเพรสเซอร์ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 Channel คอมเพรสเซอร์ 8 ช่องนะครับ low cut 80 เฮิรตซ์ลดไปถึง 26 dB นี่ครับ เรา cut เสียง low เวลาเราไม่ต้องการเสียง low แบบเสียงไมค์เสียงอะไรไม่ต้องการเสียง low ก็กด low cut 80 เฮิรตซ์แล้วก็ลบเวลาเสียงมัน peak ขึ้น peak ก็ลบไปที่ 16 dB นะครับนี่ครับเอฟเฟกต์แท้ของ Phantom 48 โวลต์นะครับ 16 ช่อง ครบเซตนี่ครับพร้อมใช้งานอัดแน่น ๆ เลยครับเดี๋ยวนี้
ใหญ่เขาจัง
เอาฟังเสียงครับฟังเสียงชุดนี้นะครับ 79,900 บาท สดๆ วันที่ 4 กันยายนวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
คนมาช้าได้
นี่ครับขอบคุณลูกค้าท่านที่อุดหนุนแล้วก็สั่งจองด้วยนะครับโปรดีทีเด็ดวันนี้ สดๆ ทุกวันอีกหนึ่งคลิปอีกหนึ่งโปรโมชั่นนะวันนี้ 4 กันยายนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณทีมงานพี่ตามพี่ชัยรัตน์ค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจไอ้ไส้ดาราเวทีมาสุขุทุกคนค่ะ สุขีเด้ออายน้อ ขอ อวยพรเขียนเป็นอักษรอยู่ขอบซองให้เจ้า สาวด้วยให้สุขีมัน ยามได้ป้อนให้หน่วยให้ไอรำไอรวยกับเจ้าสาวคนเว้าไทย คือทอดขึ้นวัน ออดอ่อนรำพัน อยู่กับอาย เป็นคืนเดือนงายเป็นวันที่น้องสุขสันต์ ทั้งขูดทั้งไห้พูดคำสุดท้ายไว้เงาบักอัน ถึงอายสิแปรพัน น้องก็ยังหากอายคือ เก่า ขอบคุณค่ะ